บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับฮานอยประจำวันเสาร์นะครับ30 สิงหาคม 68 นะครับเสียงเจ้ามาแล้วตอนเช้าๆกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ ก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับแม่ๆสมาชิก FC ครับประจำขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันเสาร์นะครับ30 สิงหาคม 68 แล้วนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับจะหมดเดือนละสำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยสมาชิกสลับแนวทางฮานอยผมก็นะครับมีลุ้นทุกครั้งสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเนาะสำหรับแนวทางฮานอยเนี่ยสมาชิกนะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดนะครับสำหรับสูตรแนวทางเนาะไปสูตรเป็นแนวทางได้สมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับสำหรับสมาชิกที่มาติดตามใหม่ก็อย่าลืมทักทายด้วยนะสมาชิกเวลาผมลงคลิประบบจะได้แจ้งเตือนเนาะไม่งั้นระบบไม่ได้ฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณ แม่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจมาโดยตลอดนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางผมก็ นะครับอันนี้ก็คัดเน้นคือเขานั่นแหละสำหรับแนวทางนะสมาชิกนะครับผมรัฐบาลไทยจะร่วมนิดนึงนะสมาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับผมนะไปสู่เป็นแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือนนะครับผมนะเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ขออภัยสมาชิกด้วยสำหรับพัฒนาเนาะนะครับนะครับ นะครับมาดูสรุปผลเมื่อวานนะครับผมเนาะ เป็นมัดรวมในสมาชิกนะครับเทียบเคียงสีหน่อยเนาะนะครับ น้อยคิดน้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP เมื่อวานวันที่29เนาะนะครับวันศุกร์29เดือน8 68เนาะผมเด่น68นะเมื่อวาน6กับ8นะครับสำหรับในตัวเด่นนะครับผมเนาะนะครับ กาชาดเมื่อวานนะครับ กาชาดนี่52163เนาะนะครับ52163สำหรับกาชาดนะครับมีไหม63มา63ชุดนี้เนาะ นะครับ63ชุดนี้นะครับสำหรับกาชาดเนาะ นะครับผมเด่น6กับ8เมื่อวานนะ นะครับ63ชุดนี้นะครับ521ไม่มีนะครับผม นะนี่คือกาชาดนะครับและนอยกิจนะครับ16784 16784นะครับโอ้โหเมื่อวานผมเด่น8นี่89 80 81เนาะนะครับ167มีไหม67ไปไม่ถึงในมาชิกนะครับเนาะ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะครับ เด่นก็ถือว่า นะครับมาทั้ง6ทั้ง8เลยสำหรับในตัวเด่นเนาะแต่เจาะไม่ถึงเนี่ยมาชิกนะครับผมเนาะนะครับแล้วพิเศษอ่ะนะครับพิเศษเนี่ย77395นะ77395นะครับ62 63 64ไม่มีนะครับ6กับ8นะครับผม เมื่อวานนี้6กับ8นะครับ นะครับแล้วก็ปกตินะ71262 71262นะครับ62มาชุดนี้นะครับปกตินะ นะครับ อันนี้712ไม่ลงนะครับ62ชุดนี้นะครับตรงเมื่อวานนะปกติด้วยนะครับ ขีดเขียวก่อน นะครับ นะครับ แล้วก็ VP นะครับ VP นะครับ89461เมื่อวานนี้6ลงนะครับ89461เนาะ6ไป62นะครับ63 64เนาะ นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะ94มีไหมนะครับเอ้า94อีกในตัวเน้น นะครับในตัวเน้น64ใช่ไหมแต่ผมกระดกหัว9อ่ะมาช่วงนี้นะ ในตัวเน้นด้วยเมื่อวานนะครับ94เนาะ นะครับ ครับประกาศผล894เนาะอันนี้364นะครับเอานะครับ94เดี๋ยวเขียนก่อน นะครับ94ชุดนี้นะมากระดูกหัวเนาะ นะครับ สรุปนะครับสรุปเนาะนะครับเมื่อวานในมาเช็คนำเนาะนะครับ กาชาดนะกาชาด63ชุดนี้เนาะ นะครับกาชาด63ชุดนี้นะครับผม แล้วก็ นักกิจก็ในตัวเด่นเนาะ นักกิจแล้วก็ปกติ62ตรงนะครับปกติ62ตรงเนาะแล้วก็ VP นะครับ94ชุดนี้นะครับ94มาในชุดกระดกหัวเนาะแล้วก็6ลงในตัวเด่นนะครับก็ทำเต็มที่และสับเมื่อวานนะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ตามกันต่อในสมาชิกสำหรับฮานอยผมวันนี้เนาะนะครับ วัน เสาร์นะครับ30เนาะนะครับ สิงหาคม68นะครับไปสู่เป็นทางในสมาชิกนะครับเนาะไปสู่เป็นทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับผม ฮานอย วันนี้เนาะวันที่30/8/68เนาะนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ นะ มาดูในตัวเด่นนะครับ เด่นนะครับเด่นเนาะ เด่นนะผมเด่นนี้นะสำหรับวันนี้นะ1 1 กับ 2นะครับเด่น1 2เนี่ยมาเช็คนะเนาะนะครับ บางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับ ถ้าจับคู่ก็1 2 2 1นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับ สายออกกำลังกายเนาะนะครับ และตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ เป็นมัดรวมนะ 2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ เด่น1เนาะเด่นละ3ชุดคือเก่านะครับ16 17 18นะเด่น1นะถ้าเด่น2อ่ะ23 24 25เนาะนะครับ เบิ้ลนะ1122สำหรับแนวทางเบิ้ลนะ นะครับอ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับผมเนาะสลับ ตัวเน้นสลับฮานอยเนาะนะครับ1221นะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังด้วยวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะเด่นละ3ชุด16 17 18นะครับ23 24แล้วก็25เนาะเด่น1นะครับ เน้น1881นะเด่น1และเด่น2นะครับ23 24 25อ่ะ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะ อันนี้ชุดนี้ระวัง9นะครับมีอยู่ชุดเดียวนะครับผมเบิ้ลนะ1122สำหรับในทางเบิ้ลนะครับผม นะครับอ่ะแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับวันนี้ยังให้ระวังเบิ้ลคือเก่านะครับสำหรับในทางเบิ้ลเนาะนะครับและ3ตัวเด่นเด่น3ตัวเมื่อวานนี้เบิ้ลไม่ลงนะครับแต่ไปเบิ้ลหน้านะครับพิเศษเนาะ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ7 1 8เนาะนะครับแล้วก็3 2 4นะแล้วก็4 2 5นะสำหรับ ในชุด3ที่นั่ง3ชุดคือเก่านะครับ นะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันเสาร์นะครับ30นะครับสิงหาคม68เนาะนะครับ เด่นนะครับเป็นมัดรวมในมาชิกนะครับเนาะนะครับไม่ได้แยกหน่อยเนาะนะครับ นะครับบ้านเขียวก็จะแยกหน่อยอยู่นะครับ1221นะวิธีปลอดภัยคือตัวเด่นเนาะนะครับ16 17 18นะครับ23 24แล้วก็25นะผมเน้น18กับ24เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะช่วงนี้ระวังกระดกหัวเนาะสำหรับช่วงนี้ในมาชิกนะครับเนาะ6กับ9เนาะกระดกหัว1122สลับแนวทางเบิ้ลนะครับวันนี้ยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้สลับแนวทางเบิ้ลเนาะเบิ้ลวันเสาร์นะครับผมอ่ะแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับผมและ3ตัวเด่นก็มี718 324แล้วก็425นะครับสลับใน ชุด3ที่นั่งนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวันเสาร์ที่30นะครับ68เนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันละกันเป็นมัดรวมเนาะนะครับขอมาสอยนั่งสามนั่งสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ด้วยเด้อนะครับสายสมาชิกที่มาติดตามใหม่ก็นะครับไม่เข้าใจอย่างไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับรัฐบาลไทยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายสำหรับรัฐบาลไทย นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ นี่มาชิกนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นสูตรเป็นแนวทางเนาะนะครับ โชคดีเป็นของทุกคน ไว้เจอกับผมคลิปต่อไป สวัสดีนะครับ